จะขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจเธอคืนจะกี่ที่ว่าราตรีจะยับ
เร็วก่อนที่ใครจะมาเห็นเข้านี่ข้าโกยทุกอย่างเท่าที่โกยได้แล้วนะ
แค่นี้เจ้ามันอย่าลืมนะออกไปเลยเป็นทองแบ่งขาดให้ ธงชัยด้วยครับ
โอ้หน้าเดี๋ยวข้าแบ่งให้เองแหละ ไป
แหม ตั้งใจจะหนีไปเป็นเศรษฐีเลยงั้นสิ ง่ายไปหรือเปล่า
ท่าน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 ยักษ์ ไว้ชีวิตพวกเราเถิดนะจ๊ะพวกเรากลัวแล้วจ้า
นั่นนั่นท่านท่านฆ่าไอ้สองคนนั้นเลย มันเป็นพวกไร้ประโยชน์ส่วนพวกเรา พร้อมรับใช้ท่านขอแค่ท่านสั่งมา
จริงจ้า ท่านเก็บพวกเราไว้เถอะนะและท่านจะรุ่งเรือง
อ๋อ รอบนางอับสรพวกท่านก็คงทำแบบนี้สินะ ใครได้ประโยชน์ก็พร้อมที่จะหักหลังคนนั้น ไม่มีความจริงใจโลภมากเห็นแก่ตัว ทั้งๆที่เสด็จแม่ทรงเอ็นดูและใจดีกับพวกท่านมาก
เสด็จแม่เหรอ
ท่าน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 คือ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 
นี่คือพระโอรสลักษณวงศ์คนที่พวกเจ้าเคยหักหลังยังไงล่ะ
เราลักษณวงศ์เอง
ตายแน่คราวนี้ต้องตายแน่แน่ ไม่รอด
ไป
เฮ้ยปล่อยเราปล่อยเราปล่อยเรา
พระมเหสีอัปสร ช่วยข้าพเจ้าด้วยพระโอรสเสด็จกลับมาแล้วพระเจ้าข้า
พระมเหสีช่วยตงใจด้วยตงใจไม่อยากตายพระเจ้าค่ะ ช่วยด้วยพระเจ้าค่ะ
นี่ เมื่อกี้จะพูดว่าพารถอะไรนะ ลูกเราเป็นยังไงบ้าง พวกเจ้า ให้เขาเข้ามาในนี้บ้างสิเราอยากจะคุยกับเขา แล้วแล้วลักษณวงศ์ฝากจะมาบอกอะไรไหมฮะ
เสด็จพี่ เสด็จพี่หยุดถามถึงมันได้ไหมเพคะ มันเป็นคนทำให้เราสองคนต้องเข้ามาอยู่ในนี้นะเพคะ
ปล่อยเลยปล่อยเราด้วยเราไม่อยากตาย
ไม่อยากอยู่ในนี้
ตอบเราหน่อยสิ
น้องบอกว่าให้หยุด
ลูกเราว่ายังไงบ้าง
เสด็จพี่ได้ยินที่น้องพูดไหมเพคะว่าน้องบอกว่าให้หยุด
ไม่อยากอยู่เราไม่อยาก
วุ่นวายมาคนเลยขอรับ
ปล่อยสิ
นี่บอกไปเถอะนอกหัวนี่
ไป
ไปอยู่ทำไมไปอยู่ทำไมเรา
ทัดโกสุมเข้านอนเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เพคะ พระธิดาทรงถามถึงนางอัปสรตลอดเวลา กว่าจะกล่อมให้หลับได้
จะให้ทูลบอกพระธิดาว่ายังไงดีเพคะพระโอรส
บอกไปว่าโดนศัตรูฆ่าไปแล้วก็ได้ ดีกว่าให้น้องรู้ว่าน้องมีสายเลือดของพวกยักษ์ชั่วๆ เราไม่อยากทำลายความสดใสของน้องทัดโกสุมเลยนะ กลัวน้องจะเตลิดไป
เพคะ พระธิดาคงจะเสียพระทัยแต่คงไม่นานหรอกเพคะ เพราะที่ผ่านมา นางยักษ์อัปสรแทบไม่ได้ดูแลพระธิดาเลย
น่าสงสารจัง
ว่าแต่พระโอรสจะทรงขังท้าวพรหมทัตไว้กับนางยักษ์อัปสรไปอีกนานแค่ไหนพระเจ้าค่ะ
นานแค่ไหนเราไม่รู้หรอก คิดว่า ยักษ์ขาดอาหารได้กี่วัน
นี่มันกี่วันแล้ว ทำไมขังลืมกันแบบนี้ล่ะลักษณวงศ์ ลูกต้องการอะไร พ่อไม่เข้าใจ น้องอัปสร เจ้ายังไหวอยู่ไหม
เพคะ
หิว โอ้ยหิว
นี่ นี่ ให้ข้ามั่งสิ ของข้าล่ะ เออ ให้พวกข้า สักนิดสิ
หอม หอม น่ากินจังเลย
นี่ พวกเจ้าให้เราเยอะเกินไปแล้ว เอาไปให้ฝั่งนู้นบ้างสิ
ไม่ได้ ของใครของมัน หมื่นขมัง
เอา นี่ของพวกเจ้า กินซะ
ส้มกับน้ำอีกแล้วเหรอ ข้าตัวเหลืองจะตายอยู่แล้ว
ก็ไม่เห็นจะตายดิ จะกินไม่กิน ไม่กินเก็บ
กินกินกินก็ได้ กินกินกิน
เลือกเอาว่าจะกินอะไรไม่มีใครห้ามเจ้า จะอดไปทำไม ถ้าเขารักเจ้าจริงต่อให้มีร่างกายเป็นยักษ์ยังไงยังไงเขาก็รัก ไม่เห็นจะต้องฝืนตัวเองเลย
ไปเถอะ
เสด็จแม่ของหนูสิ้นพระชนม์ไปแล้วเหรอคุณเท้า
เพคะ พระมเหสีอัปสรทรงขึ้นไปบนฟ้าแล้วเพคะ
เสด็จแม่ของหนูจะลงมาหาหนูจากฟ้าแบบพี่ลักษณวงศ์ไหม
ไม่เพคะ ไม่เหมือนกัน พระมเหสีอัปสร จะไม่เสด็จมาอีกแล้วเพคะ
ใครฆ่าเสด็จแม่ของเรา
น้องทัดโกสุม อย่าร้องไห้เลยนะ
จากนี้หนูไม่มีแม่หนูเป็นเด็กกำพร้าหนูจะอยู่กับใครเสด็จพ่อจะไล่หนูไปหรือเปล่า
โถลูก ทัดโกสุมก็มีพวกเราไงจ๊ะ พวกเราเป็นครอบครัวของหนู ไม่มีใครไล่หนูไปไหนหรอกนะ
เพคะเสด็จพ่อ
เอ่อ เรียกแม่เถอะจ้า ต่อไปนี้ สุวรรณภาผู้นี้ จะเป็นแม่ให้กับหนูเองจ้ะ
ได้เหรอเพคะ
ได้สิจ๊ะ แม่จะเป็นแม่ให้กับหนู หนูจะไม่โดดเดี่ยวอีกแล้วนะ
เป็นพระมหากรุณาเพคะ
เป็นไงบ้าง
อาการเริ่มบอกแล้วพระเจ้าค่ะ คาดว่า ไม่เกินคืนนี้พระเจ้าค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยเจ็บช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ย
เสด็จพี่เสด็จพี่ไหมคะ
ยักษ์ ยักษ์
เสด็จพี่
อับสร
น้องน้องบาป
อับสรเป็นยักษ์
น้องบาปแล้วไหมคะ
เจ้าเป็นยักษ์จริงๆอับสร
น้องแค่หิว น้องแค่หิว
เจ้าเป็นยักษ์
น้องแค่หิวเฉยๆ
เป็นยังไงบ้างท่าน
เจอเต็มๆเลยพระเจ้าค่ะ
คงจะเข็ดไปอีกนาน
หืมน้องลักษณะวงศ์หมายถึงใครเหรอ
ทั้งหมดในนั้นแหละพี่มา
อ๋อ
เสด็จพี่ น้องเองไหมคะ อับสรไง นางฟ้าของเสด็จพี่ไงเพคะ เสด็จพี่ เสด็จพี่อย่ามองน้องแบบนั้น น้องอับสรไงเพคะ น้องอับสรนางฟ้า ที่เลี้ยงกวางทองอยู่ในถ้ำดอกไม้ อับสรที่สวยที่สุดในแผ่นดินนี้ เสด็จพี่ลืมน้องไปแล้วเหรอเพคะ
นี่เราสมสู่กับยักษ์มาโดยตลอด กลิ่นเหม็นที่เราได้กลิ่น ก็คือกลิ่นศพ
เสด็จพี่
นี่ นี่เราทำอะไรลงไป
เสด็จพี่น้องรักเสด็จพี่มากนะเพคะ เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่ หนีไปอยู่ในถ้ำดอกไม้กับน้องสองคนได้ไหมเพคะ ไม่ต้องไปสนใจหรือว่าวุ่นวายกับคนอื่นอีกได้ไหมเพคะ นะเพคะเสด็จพี่
หุบปาก นางยักษ์น่ารังเกียจเจ้า เจ้าบังอาจมาหลอกเรา เจ้าทำให้เราไม่เหลือศักดิ์ศรีอะไรอีกแล้ว
เสด็จพี่
หลายสิบปีที่ผ่านมาคือฝันร้าย ฝันร้ายที่สุด เฮ้ย เฮ้ย
เสด็จพี่ไหมนะเพคะ
โอ้โหพระโอรสพระเจ้าข้าพระโอรสช่วยข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าผิดไปแล้วพระเจ้าข้า
พระโอรสช่วยข้าพเจ้าด้วยพระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่อยากตาย
โอ้โห แผลเยอะขนาดนี้ทุกคนต้องตัดแขนตัดขาแล้วนะสิ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงใช่ไหมท่านวานสงใจไม่อยากเป็นคนพิการ
ช่วยข้าพเจ้าด้วยพระเจ้าข้า
ช่วยด้วยพระเจ้าข้าช่วยด้วย
โอ้ยเจ็บเหลือเกินโอ้ย
พระโอรสช่วยด้วยพระเจ้าข้า พระโอรส
ลักษณวงศ์ นั่นนั่นลูกจริงๆใช่ไหม ลักษณวงศ์
ลูกเองพระเจ้าค่ะ
ลักษณวงศ์ พ่อขอโทษ พ่อขอโทษจริงๆพ่อสมควรตายที่ไม่ยอมเชื่อลูก พ่อมันเลว พ่อมันเห็นผิดเป็นชอบ พ่อขอโทษที่นำนางยักษ์เข้ามาทำลายครอบครัวของเรา พ่อมันโง่ พ่อมันโง่
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อทรงคิดได้แล้วจริงๆใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
ลักษณวงศ์ จริงๆพ่อคิดได้นานแล้ว พ่อไม่เคยมีความสุขเลย ตั้งแต่อยู่กับอัปสร พ่อคิดถึงเราเสมอ คิดถึงสุวรรณภา คิดถึงลูก พ่ออยากจะย้อนเวลาทุกคืน ที่ผ่านมา พ่อทนอยู่ไปก็เพื่อทัดโกสุม พ่ออยากจะแก้ไขในสิ่งที่พ่อทำผิดพลาด ที่พ่อทำครอบครัวของเราพัง พ่อไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีก แต่ที่ไหนได้ นางยักษ์ตัวเหม็นสาบมันหลอกพ่อ
ถ้าเสด็จแม่ได้ยินคำขอโทษจากเสด็จพ่อ เสด็จแม่คงดีใจน่าดู
แม่ล่ะ สุวรรณภาอยู่ไหน พ่ออยากจะกอดเจ้าทั้งสองคนเลย ไม่ต้องให้อภัยพ่อก็ได้ ให้พ่ออยู่แต่ในคุกนี้ไปตลอดชีวิตก็ได้ แต่มาหาพ่อบ้าง มาให้พ่อเจอหน้าเจ้าทั้งสองคนบ้างก็ยังดี นะ นะลักษณวงศ์นะนะลูกนะ
พ่อ
มีความสุขมากใช่ไหม แล้วบอกว่ารักน้องนักรักน้องหนา แค่น้องกินเนื้อสดมีเคี้ยวนิดหน่อย ทำเป็นหมดรักน้อง ไอ้คนเฮงซวย เสียแรงที่น้องรักเสด็จพี่มาก เพิ่งรู้ก็ตอนนี้แหละว่าตลอดที่ผ่านมาคิดถึงแต่คนอื่น ข้าจะไม่ทนแล้ว ถ้าข้าไม่มีความสุข คนอื่นก็ต้องไม่มีความสุข ถ้าข้าไม่ได้เสด็จพี่ คนอื่นก็ต้องไม่ได้
ทุกคนรีบออกไปก่อน
โอ้โห เคยได้ยินแต่ผึ้งคลั่งอันนี้ยักษ์คลั่งโอ้โหคลุ้มคลั่งใหญ่เลย โอ้ยักษ์กรีดกรีดกรีดใหญ่เลยไม่เจ็บคอบ้างหรือไงอะฮะ
เดี๋ยวเราจัดการเอง ไปพี่มา
จัดไป
น้อย
ผู้อยากอยู่คนเดียวสงบสงบ
พี่ลักษณวงศ์หรือว่าพี่จะลืมพวกเราไปแล้วจริง
ๆลูกแน่ใจแล้วใช่ไหมทำไมลูกไม่รอให้พระองค์เสด็จกลับมาก่อนบางทีพระองค์อาจจะไม่ทรงเกลียดลูกก็ได้นะ
หัวใจดวงนี้รับความเสียใจไปมากกว่านี้ไม่ไหวแล้วเจ้าค่ะ
คงต้องหวังอะไรกับข้าถึงนะถึงได้ช่วยข้าไว้เจ้าต้องการอะไร
ข้าแค่อยากจะแก้แค้นทวงคืนพลังบ่อน้ำอมฤตจากคนคนหนึ่ง
ไอ้รัตนวงศ์มันทำร้ายข้า
พระลักษณวงศ์ ดันด้นตามหาความรัก
จะขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจข้าคืนจะกี่ที่วาราตรีจะยับยืน ผีสางยงยักษ์หน้าคนทัน เขาไม่เคยหวั่นพลันพรึง จะรบล้างพรานมันให้ดับดิ้น ให้สิ้นไป ใครที่ขโมยความรักของข้าไป ลักษณวงศ์ทรงบุญญา ฟ้า